สนักกระชื่อกลางที่เฮ้ย
จองไว้บ่
เออเฮ็ดแต่ได้ก็ได้จองไว้คือว่านี่
วัว สภาพเบิดสภาพครับ
ก็หายหลายโตแล้วล่ะ
แต่จะไปเที่ยวมันเที่ยวหรอไปเที่ยว
เบิ่งแต่เจ้ามันนอน
สวัสดีครับพี่น้องครับงัวตัวนี้เป็นงัวของย่าธิดาเป็นน้องคุณ สภาพซึ่งเป็นแห้งครับระดับ5ซึ่งวันนี้ครับนายกแขกกับคุณนาย ได้มาเบิ่งไห้ครับ ทำการรักษา แต่ว่าจักสีเศร้าบ่เศร้าบ่จัก แต่ว่าเจ้าของเพิ่นนั่นมอบให้แบบพ่อยกอแล้ว ให้เฮ็ดหน้าแขกเต็มที่เลย ครับเป็นงัวที่ว่า สภาพคือ เบิดสภาพแล้วครับ เป็นระดับ5ครับมันเป็นมะเร็งระดับ5ก็เลยให้คุณนายมาฉีดให้ครับ บางเทื่อยาตัวนี้ทำให้
สิได้ลูกสิได้ลูกสิได้ลูกแล้ว
กะมาดูแลให้ครับพี่น้องครับใครมีปัญหากับปรึกษานายกแขกเลยครับผม งัวตัวนี้ครับเบิดสภาพแล้วครับ ก็เลยเขามาเฮ็ดให้ครับ ครับพี่น้องครับขณะนี้ครับ ภรรยานายกแขกกำลังทำการฉีดง่วยแก้วอบตประกรณ์พัฒน์ครับ เป็น ลัมปี สกินครับ เป็นการรักษาให้ง่วงเข้า ฉีดสองข้างก็ได้เลยเอาอีกข้างหนึ่งครับ ฉีดสองข้างเบิดแล้วบ่ โอ้ใช่เท่าแล้วครับ นี่คือใส่ละผู้ฉีดเบื้องหน้าก็ดู เบื้องหน้าก็ดูผู้ฉีดนี่ครับเบื้องหน้าเปิดปากเนี่ย นี่เมียนายกด้วยพี่น้องครับมีหยังโทรหาได้ครับ มารักษาให้พี่น้องตะวันตากแดดครับบางกกเสาไอ้บางกกเสาไอ้ที่ เอา ยกโป้เนี่ย ครับขอบคุณท่านสสครับที่เอาน้อยเห็นหูปสสที่หูปยานั่น สภาพวัวที่เมื่อวานครับได้มาเบิงได้แขกเบิงครับ สภาพที่ไปบ่ได้แล้ว มื้อนี้ลูกขึ้นมากินยาทวนๆลัมปี สกินครับ รักษาโดยท่านสสชีวิตได้นำเอามาให้พี่น้องชาวบ้านตากแดดเฮา พี่น้องสนใจก็ไปติดต่อได้ครับ โดยเมียนายกเป็นคนฉีดให้ครับพี่น้องนี่คืองัวสภาพงัวที่ขึ้นมา ดีครับพี่น้องครับ จากงัวที่เจ้าของเพิ่นว่าโสชิมแล้วแม่นบ่
ครับผม
โสชิมแล้วเนาะ
ครับผม
เป็นยังไงดีใจวะ
ดีใจครับ
<laughs> นายกแขกไม่ให้บ่หรือให้
นายกแขกแล้วครับ
เอออ้าวอ้าวอ้าว
ขอบคุณนายกแขกครับ
ครับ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 ขอบคุณสสครับเนี่ย
ขอบคุณสสครับ
สสกุย
สสกุยครับ
นี่ครับคือเสียงของผู้ที่ นี่ครับพี่น้องครับ ฟื้นนะครับวัวสภาพที่ไปไม่ไหวของพ่อใหญ่กอ ตากแดด นายกแขกได้มาทำฉีด รักษาลัมปี สกิน ฟื้นขึ้นมา เจ้าของดีใจ เป็นไงพ่อใหญ่กอดีใจบ่
ดีใจครับ
เด็กว่าขึ้นดีใจบ่
ดีใจ
บางหันโสทิมละครับ โสทิมละ บักคุณนายเพิ่นมาเบิ่งให้แล้วก็นายกแขกมาเฮ็ดให้ ดีเป็นหยังตานี่ลุกขึ้นกินยาได้สบาย เดี๋ยวซ้ำอีกเข็มหนึ่งก็หายพ่อใหญ่กอเนาะ พี่น้องครับมีปัญหาเรื่องลัมปีสกินปรึกษาได้ครับ มีหยังซอยกันคนเฮา สมบัติสิ่งสุดท้ายครับ มื้อนี้ก็สิ พาคุณนายไปเบิ่งงัวพวกที่ ยังติดต่อให้ไปเบิ่งให้ครับ จักจังได๋ก็สิประสานท่านสสชูวิทย์นั่นล่ะเอายามาให้พี่น้องบ้านเฮา ขอบพระคุณสสชูวิทย์ครับ ที่ แนะนำยามาให้